สวัสดีครับ กินข้าวกันยัง ใครอยากกินมั่ง จะทำปลาราดแกงพริก ปลาจรวดมาบ้าง มาตั้งไฟอ่อน มาทอดกันก่อน ค่อยทำน้ำราดแกงพริก หั่นหอมหรือเทียม ใบกรูดต้องเตรียม น้ำปลา น้ำตาล เพื่อทำน้ำราดแกงพริก ใช้เครื่องแกงพริกกะปิสักนิดคลุกเคล้าเข้ากัน ก่อนทำน้ำราดสุดชิค ประกอบพักไว้ ตั้งไฟทำน้ำ ใส่หอมเครื่องตาล อย่าลืมมากวนยิกยิก
It sound right, boy.
เติมน้ำปรุงรส ผัดวนกวนไว้ ใส่ใบกูดลงไป ตอนที่น้ำแกงคลุกคลิก ตักราดประกอบ ตักข้าวประกอบ จะกินให้บอก อร่อยปลาราดแกงพริก เสร็จแล้วครับปลาเผ็ดราดแกงพริกหอมมากๆเลยนะครับ อร่อยพร้อมทาน อย่าลืมอุดหนุนเพจอิงแอนดาของร้อยกดใต้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันด้วยนะครับ
Sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.